เริ่มแล้วนะคะกับเทศกาลชมสวนดอกไม้จังหวัดปทุมธานี และที่นี่คือทุ่งสวรรค์ตะวันฉายค่ะณวัดพระธรรมกายตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี แปลงดอกไม้เหล่านี้เป็นดอกไม้ที่ปลูกขึ้นด้วยแรงศรัทธาต่อพระรัตนตรัย ใส่ใจในทุกรายละเอียด ตั้งแต่การคัดเลือกสายพันธุ์ การรดน้ำ การใส่ปุ๋ย จนกระทั่งดอกไม้บานสะพรั่ง พร้อมอวดความงามอันบริสุทธิ์ให้เราได้รับชมกันแล้วค่ะ มีดอกแพงรวยจำนวน 289,000 ต้น ดอกซับบานชื่นจำนวน 110,000 ต้น และดอกเบญจทรัพย์จำนวน 278,000 ต้น นอกจากนี้จะมีกิจกรรมการตัดดอกและการปลิดกลีบดอกไม้ เพื่อไปต้อนรับพระธรรมยาตรา ในเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ซึ่งมีกิจกรรมธรรมยาตราตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 31 มกราคม 2568 ค่ะ ขอเชิญทุกท่านมาเยี่ยมชม และถ่ายภาพความประทับใจ ได้ตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ถึงวันที่ 25 มกราคม พุทธศักราช 2568 ทุกท่านสามารถเข้ามาถ่ายรูปได้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึงเวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีของทุกวันนะคะ พร้อมทั้งร่วมบูชา พระมหาธรรมกายเจดีย์ เจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ เพื่อเป็นสิริมงคลในปี 2568 ที่กำลังจะมาถึงนี้ค่ะ สอบถามรายละเอียดการเยี่ยมชมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 028311000 ค่ะ ขอเชิญทุกท่านมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับกิจกรรมที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความศรัทธา และความงามจากบุพชาติหลากสี มาร่วมอิ่มเอมใจและอิ่มบุญไปด้วยกันนะคะ และอย่าลืมมาสร้างความสดใส และส่งต่อความสุขในเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้กันค่ะ